พี่สวัสดีค่ะ ไม่มาถึงเนี่ย อ๋อเหรอเอาไม่มองดีแล้วอ่ะเหมือนพี่เลยอ่ะไม่น่าเป็นไปได้เลย
จะสักกี่ปีให้รอพี่ก็รอได้ ขอเพียงอย่าพาอย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง อดทนตั้งนานรอสุขดังฝันเป็นคู่ครองเพราะความรักที่คอยไม่บอกพ่อเนื้อทองของฉัน จะสักกี่ปีให้รอตรงนี้ก็รอไว้ ก็รอมาแล้วต้องมากมายจะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร โปรดจงเห็นใจอย่าตัดเยื่อใยไม่ต่อกัน เพราะความรักที่คงมั่น ไม่พันไม่แปรแม้สักนาที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี เธอจ้าเธอฟังให้ดี รักที่มีให้เธอผู้เดียว จะสักกี่ปีจะรอพี่จนหมดลม จะรอความรักมาชื่นชมรอแม้นานนมก็ยังแน่นเหนียว ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียวรักคนเดียวน้องจึงต้อง รอ รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี เธอจ้าเธอฟังให ดีรักที่มีให้เธอผู้เดียว จะสักกี่ปีจะรอพี่จนหมดลม จะรอความรักมาชื่นชมรอแม้นานหนุ่มก็ยังแน่นเหนียว ไม่เคยสนใจชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียวรักคนเดียวน้องจึงต้อง รอ
เดี๋ยวฟังน้องอีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ
ครับ
เสียงดีมากๆเลย
เดี๋ยวฟังเปลี่ยนแนวสักนิดนึงนะฮะเดี๋ยวฟังแนวอีสานอีสานกันสักหน่อยนะฮะ มีคนอีสานไหมครับที่นี่ <laughs> อ้าวขอเสียงคนอีสานหน่อยครับ
หากว่าอายได้ฟังเพลงนี้หากว่าอายยังมีชีวิตอยู่อยากให้อายได้หับได้หู น้องยังห่วงหากินบ่ได้วันอายจากไป น้ำตาไหลยามคิดพอนาได้แต่ถามกับสายลมว่า อายไปอยู่ไส หากว่าบุญของน้องยังมี หากชาตินี้ได้หวนเคียงไกล อยากกระซิบกับเสียงเพลงไป น้องยังคิดฮอด เมียเก่าคนนี้ นั้น ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า ยังคือเก่า บ่ทันมีภัย เมียเก่าคนนี้ นั้น ยังอยากหวนมาเคียงไกล แม้ว่าอายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา หากว่าอายได้ฟังเพลงนี้ หากว่าอายยังหายใจ อยู่อยากให้อายได้หับได้หู น้องยังคือ เก่า เมียเก่าคนนี้นั้น ทุกวันยังคิดทอดเจ้า ยัง คือเก่า บ่ทันมีภัย เมียเก่าคนนี้ นั้น ยังอยากหวนมาเคียงไกล แม้ว่าอายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา หากว่าอายได้ฟังเพลงนี้ หากว่าอายยังหายใจ อยู่อยากให้อายได้หับได้หู น้องยังคือเก่า เมียเก่าคนนี้ นั้น ทุกวันยังคิดทอดเจ้า ยัง คือเก่า บ่ทันมีภัย เมียเก่าคนนี้ นั้น ยังอยากหวนมาเคียงไกล แม้ว่าอายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา แม้ว่าอายเคยรังแกใจ ให้มีน้ำตา
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะครับกับ น้องๆที่มีความตั้งใจนะครับมีความสามารถพิเศษด้วยนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับก็มีนักร้องอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็น เรียกว่าเป็นผู้พิการทางสายตานะครับก็ มาขึ้นร้องในวันนี้นะครับ